จากที่ฉันได้โพสต์ลงหน้าเพจของดิฉันรูปถ่ายข้าวกล่องนะคะ
เป็น
แล้วก็จดหมายน้อยอร่อยได้มอบให้ฉันนะคะ
ที่บัก
ตอนนางจีบฉันใหม่ๆท่านใดที่ยังไม่กดติดตามเพจรบกวนไปกดด้วยนะคะ
อ่า
และฉันก็โพสต์ทิ้งท้ายไว้ว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการทำเพจเรื่องของเรื่องก็คือดิฉันจะแสดงให้เห็นว่านี่จุดประสงค์หลักของการทำเพจนี่ก็คืออยากจะแสดงไอเดียอยากจะโชว์ไอเดียในการทำข้าวกล่องให้ทุกคนได้ดู
ค่ะ เรื่อง
แต่เหล่าแม่ป้าแปดแสนชีวิตนะคะ
ดู
รวมกันมาบอกว่า
เออ
ข้าวกล่องคนนอกเนี่ยมันก็น่าดูน่ากินน่าชิมอยู่หรอกนะคะแต่พวกเราป้าเนี่ยสนใจเรื่องราวของเจ้าของเพจและบักอร่อยมากกว่าค่ะ
ค่ะ
<laughs> สู้ ก็คือเหล่าป้าข้างบ้านนี่แสดงจุดยืนกันแข็งมากนะคะช่วยดูกันนิดนึงนะคะ
เอ่อ
ช่วยดูกันบ้างว่าฉันเนี่ยนำเสนอคลิปเกี่ยวกับอะไร <laughs> ของกินค่ะของกินและเมนูในวันนี้ก็คือไข่ตุ๋นนะคะคุณพี่สำหรับเครื่องปรุงแล้วก็วัตถุดิบนะคะ
และ ส
อัตราส่วนใดๆเคยลงไว้ในแอปแดงนะคะใน YouTube นะคะ ไปดูด้วยคนนึงบอกว่าเบื่อหน้าเจ้าของช่องแล้วเอาบักอร่อยมาลงให้ดูเยอะๆหน่อยนะคะ
ป้า
คุณป้า ป้าช่วยหยุดค่ะป้าป้าหยุดนี้คือเพจทำอาหารค่ะคุณป้าแต่อาจจะเอามาลงนะ